เรียนออนไลน์ วิชา ภาษาไทย อนุบาล2เด็กๆคะเรามาเรียนรู้คำที่ขึ้นต้น ด้วยคอควายค่ะคำใดที่ขึ้นต้นด้วยคอควายบ้างคะในภาพก็จะมีคู่ มีคอง แล้วก็คอเด็กๆรู้จักคลองไหมคะคลองก็คือคล้ายๆแม่น้ำนะคะ แล้วก็คอรู้จักกันดีนะคะครูนี่ก็คือคุณครูนะคะครูคองคอนะคะนอกจากนี้ยังมีคำว่าอะไรอีกคะเด็กๆนึกออกไหมคะสำหรับเด็กผู้หญิง เรียกว่าอะไรคะ คาดผมค่ะเด็กๆที่คาดผมนะคะแล้วก็มีอะไรอีกคาด ที่คาดหญ้าค่ะเด็กๆและอะไรอีกคะเวลาวันเกิดเด็กๆจะชอบเป่าอะไรคะเด็กๆเป่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะเป่าเค้กค่ะคำว่าเค้กหรือว่าคัพเค้กก็ได้นะคะที่มีคอควายเด็กๆคะคำไหนที่มีคอควายอีกคะ อย่างเช่นคำว่าค่ะ ครับค่ะนี่ก็มีคอควายเป็นพยัญชนะต้นนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นงองูได้ยังคะเด็กๆคิดคำที่มีงองูช่วยคุณครูด้วยนะคะในภาพก็จะมีงาขาวงาดำนะคะงองูสระอางออางาแล้วก็ในภาพก็จะมีภาพเงาค่ะเด็กๆเงาเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเงา จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีความมืดแล้วก็มีแสงค่ะเด็กๆถึงเกิดคำว่าเงาแล้วมีคำไหนอีกคะที่มีงองูคะเด็กๆงออูงู และอะไรอีกคะมีฉลาดแล้วก็ต้องมีอะไรอีกคะ โง่งอโอโงไม่เอกโง่ คนเราต้องโง่ก่อนฉลาดถึงจะดีหรือฉลาดเลยก็ดีนะคะเด็กๆต่อมาค่ะคำว่างานงออานองาน คำไหนที่มีงองูอีกคะเด็กๆช่วยกันคิดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆสัตว์ชนิดใด ที่ขึ้นต้นด้วยมอม้าคะ เด็กๆเห็นภาพได้ยังคะภาพอะไรคะภาพม้าค่ะมออามาไม่โทม้า แล้วก็ภาพแมวนะคะมอแอวอแมวนะคะ สัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยมอม้านะคะยังมีอีกสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆตัวเล็กๆมีสีแดงมีสีดำนึกออกหรือยังคะ เด็กๆมี กัดเจ็บๆตัวเล็กๆกัดเจ็บๆเด็กๆคิดได้หรือยังคะ สัตว์ชนิดนี้คือ สัตว์อะไรเอ่ย มี นึกถึงเพลงได้ยังคะมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งรู้ได้ยังคะสัตว์ชนิดนี้ก็คือมดนั่นเองค่ะเด็กๆมโอดอมดนะคะมดก็บ้านของมดเรียกว่ารังนะคะมดอาศัยอยู่ใต้ดินค่ะเด็กๆนี่นะคะคือสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยมอม้านะคะม้าแมวมดแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆมารู้จักคำที่มีสระอะกันดีกว่าค่ะคำแรกเลยค่ะ กอไก่สระอะกออะกะปอปลาสระอะปออะปะกะปะ กะปะเป็นงูชนิดหนึ่งนะคะมีพิษค่ะเด็กๆต่อมาค่ะมอม้าสระอะมออะมะตรอเรือสระอะรออะระมะระนี่คือคำที่มีสระอะ ล้วนๆเลยค่ะ คำต่อมาค่ะ กอตรออะกะ ทออะทะ ตระทะกระทะเป็นเครื่องใช้ในห้องครัวนะคะเอาไว้ทอดค่ะ ต่อมาค่ะคำที่มีสระอะแล้วก็สระอื่นอีกนะคะอย่างเช่นชะนีชอช้างสระอะชออะชะนอหนูสระอีนออีนีชะนี คำต่อมาค่ะ มอม้าสระอะมออะมะฟอฟันสระไอฟอไอไฟมะไฟเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้เด็กๆไป ศึกษาเรียนนะคะหนังสือที่คุณครูให้ไปสามารถเขียนให้เสร็จได้เลยนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเด็กๆได้เรียนรู้ได้อ่านได้ทบทวนกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ